ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ วัดปู่กระเบื้องแตกนะครับ เอามาไป กราบนมัสการหลวงปู่น้ำกันนะครับ เพื่อก่อ ตัวเลขแนวทางกับหลวงปู่นะครับเนาะ ซึ่งทางทีมงานเพิ่นกะ เข้าไปก่อนแล้วนะครับ เอาสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับ กดแชร์ไปให้เยอะๆนะครับ
ครับหลวงปู่ครับ
กราบนมัสการครับหลวง
นมัสการค่
เจริญพร
ปู่ครับ
ะปู่
เจริญเจริญพร
มื้อนี้มาขอเลขบัญชีครับมาขอเบอร์โทร FC เบอร์โทรมาบอกว่าขอเลขบัญชีปู่แน่ขอเบอร์โทรปู่แน่ว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยสิ มาเบอร์โทรเป็นไดมาคักแน่แต่เลข8ปู่เลข8ถ้าเลข8บ่มาวางไดก็ปู่
เศร้าบวกเลขนะ
<laughs>
บ่บวกอีเลียข่อย
จะว่าคือยากอยู่โอ้ยได้เศร้าไปทายปู่จะว่าเลข8บ่มาทั้งบนทั้งล่างเป็นได
เออ
แต่ว่าข้อดีก็คือเลขปู่นี่คันว่าบนคือบนเนาะ
แม่น
คันว่าล่างคือล่าง ครับห้ยคันผู้เอาเปลี่ยน8 2ตัวเป็นไดผู้ให้88เนาะผู้เน้น 88 คันผู้ให้2ตัวนี่ก็คือ
แม่น 88
ซื้อ82นำถือตัวที่มันบ่ล่ะ
ค่ะ
ทางกรุงเทพก็โทรมาอยู่8228ก็แม่นเขาเจ้าว่า เขาเจ้าก็บอกผู้ว่าเป็นถ้าบ้านนี้เขาเจ้าถือวัดบ้านนี่เขาเจ้าไปเตียวนะ 82แม่น8228พอดีอบตออกพอดีเนาะอบตเขาเรียกอบตใส่กันแม่นพอดีเลยถือวัดบ้าน
พระเจ้าตีเป็น82 โอ้
เมื่อเขาเจ้าเป็น
<laughs> ว่า เพื่อนตอนสัมภาษณ์หมู่เฮาก็เว้ากันอยู่ผมก็เว้ากับปู่อยู่เว้าว่า อัน82ตัวมันสิเป็น82สมองยังเว้ากันอยู่ที่ในคลิปน่ะ
ข่อยก็โทรบอกกันญาติโยมอยู่ว่าหมายเลขบัญชีข่อยมันสิออกเด้อเลขงวดนี้ข่อยว่า
โอ้มันออกหมายเลขบัญชีพร้อมบ่ปู่
แม่นบอกโทรบอกเลยเด้
บ่
แต่พุ่นเนาะ ว่าเจ้าก็ บ่เสียเนาะ <laughs> ออกอีดีเนาะ
<laughs> สิว่างได้อีกติ
นั่นล่ะ บ่เอาก็แล้วแต่ของเจ้าแล้วนั่นดอก
เอาให้บ่เอาเด้ติ
แม่นสิมาข่อยบอกคักแล้ว
โอ้ยเลขงวดบางนึงนี่น่าสนใจนี่เลขปู่น่าสนใจ82นี่แหมหลุดไปได้จังได88คือบ่เอา82ซั่นนี่ผมอ่ะ
อันข่อยคักๆนี่ข่อยกันพลันปานนั้นมันต้องออกว่าเลข มันก็บ่ลั่นกัน
88 คือบ่เอา82บัด
วันนี้บ่ทันพลันดอกแต่ว่าสิมีแนวทางไปอยู่ดอก
โอ้ยัง เอางวดนี้คือบ่ทันได้บนเป็นบนล่างเป็นล่างคือจังไดปู่เป็นจังได
บนอยู่แต่บนอยู่แต่ก็บ่ทันพันธงให้ว่ามันนั่นนะ
โอ้หมายถึงว่ายังบ่ฟันธงว่าขาดบนขาดล่าง
บ่มันอยู่บนอยู่ แต่ว่าล่างบ่ทันได้
โอ้สิให้บนไปก่อนแต่ว่ายังบ่ฟันธงว่ามันสิแน่ชัดไป
เอามา4ตัว มันมาขึ้นมาความกัน 4ตัว
มันคือหลายแต่
เขาก็ตัดเอาตัวเป็นคู่ไผคู่มันเนาะมัน
ซื่อๆมา โอ้คู่ไผโอ้ที่โตตัดคู่ไผคู่มันเนาะปู่เนาะ
คู่เอาได้
เป็นเลขจังไดนี่เป็นเลขฝันหรือเลขนั่งเอาหรือจังไดครับ
นั่งมัน
บ่แม่นเลขนอนเนาะเป็นเลขนั่งเอาเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นเลขนั่งอยู่กุฏนี่ล่ะ ตอนเลขฝันก็มีอยู่แต่ว่ามันสิเป็นเลขบ่
โอ้เว้าสู่ฟังเลยเด้อฝันน่ะปู่แต่เก่าปู่ฝันได้การนี่
ฝันนี่สิฝันว่าไปงานศพ บัดนี้ได้ไปเอาเงินแดง500เขา คนนี้ไปยังสูงนะ
เนี่ยไปเทิงพร้อมบ่
อันนี้ไป
ห้วยแม่นแล้วที่บัดเลขวนนี่ปู่
บัดนี้ก็เลย ตื่นยามมื้อเช้าว่าของคนตายนี่ผู้นั้นน่ะ
โอ้
ฝันความจริงยามมื้อเช้าคนก็เอาเงินมาท่านอีก500อีกคือโอ้นี่
บ่ชีวิตจริงเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมามีคนตายอีหลีคนที่ปู่ฝันเห็นนี่
แม่น
เอ้า
ตายอีหลี นั่นน่ะบัดยามมื้อเช้าว่าสิได้เงิน500ก็ได้อีหลี
เขามาท่าน500อี
แม่น นี่แหละมันเป็นฝันความจริงเขาเจ้าว่าคือฝันเป็นความจริงคักแต่ว่า
สิตีเป็นเลขบ่ล่ะจังซั่นน่ะปู่
มันจักแล้วเนาะความฝันเนาะคันค่อยตีก็ตีใส่ ก็เป็น50เท่านั้นเนาะมันตีเนาะ
50
แม่น
ผู้ชายบ่ตาย
ผู้ชาย
โอ้เพิ่นอายุเท่าไหร่ผู้ตายเนาะปู่เนาะ
83
โอ้83
แล้ววันนี้ค่อยไปนั่งนิมิตฝันใกล้ๆกันได้เลยก็ได้แต่ว่ามันเป็น50มันเห็น837 8378
8378
แม่น มันเป็นเลขสองคู่
สี่ตัวสองคู่
มันเป็นเลขสองคู่เด้
มันบ่แม่นนี่หลี
78
8378นั่นล่ะเป็นเลขลักษณะนั่นล่ะ
ตัดคู่หน้าคู่หลังตัว
ปู่เลขปู่นี่เพิ่นให้ตัดคู่หน้าคู่หลังแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดจังไดล่ะไป
ผู้นั้นก็ตาย83ปี ผู้ฝันเกี่ยวเนาะ
นั่นดิ แล้วแต่ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดจังไดบัดนี้
แต่ว่า500ก็เขียนไว้นำเนี้ย50นั่นน่ะ
50นี่
50นั่นเพราะว่า
โอ้อันเงิน500นี่
แม่น
บ่เอา50ได้อย่าไปเอา500
เป็น50เท่านั้นมีเท่านั้นล่ะ นั่งมันก็เห็นนั่นเนาะมันก็ขึ้นมาจังซี่เนาะว่างหันก็เห็นได้ว่างหันก็เห็น81เด้ว่างหัน
ครับ
ก็เห็นอยู่81มันไปออกอันนั้นซะ61ออกกันเลขเล่าอีกเด้
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
ออกเลขเล่าอีก มื้อนั้น นะมันไปออกต่างประเทศอีก นี่แต่ว่าข้อยก็ฟันข้อยก็คิดว่ามันสิแม่นอยู่แล้วเลขอันซุ่มก็เห็น3 3 4ตัวนี่
เห็นสี่ตัวนี่แต่ปู่คิดว่าสิเป็นบนเนาะ
บนอย่างเดียว
เอาอันเว้าเว้าก็เว้าเด้อปู่เด้อ เลขปู่ให้ไปยังบ่แรงออกเล่าปั๊บโลดไอ้ยำเลขสิไปมักออกเล่าปั๊บโลดที่แรก
แม่นแม่นแม่นออกแล้ว
ช่อมือค่อยเป็นเลขอันซุ่มเลขไงนี่
แม่นแม่น
มาสังเกตหลายที่เลยดิ เลขเล่านี่ออกตรงเป๊ะเลยดิปู่
เล่าว่ามื้อวานมื้อก่อนบอกเขาเจ้า006ออกเด้อ
ออกเลยเหรอที่
ออกเสยเด้อ06ล่างเด้อออกล่างอีดี
เห็นนะแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือ
อันนี้เขาก็ว่า
มาถามปู่นี่คือเลขไงดินี่
เลขใหญ่เนี่ยนี่มันเลขใหญ่นี่มันเลขแล้วเด้ นี่
8737นี่เนาะปู่เนาะเลขไง
แม่น
ตัดหน้าตัดหลังบ่กลางตัดบ่ปู่37
บ่ตัดดอกมันเป็นคู่ไว้คู่มันเนาะ
หรือแล้วแต่ผู้สิเฮ็ด
มันบ่เฮ็ดเอาต่อไป
<laughs> เนาะเลขตั้ง4ตัวแล้วแต่ผู้ใดสิซับ
คันค่อย มั่นใจเขาก็
เอ้า เลข3ตัวท่านตัวนี้8มี2ตัวแล้วเนาะปู่เลข 3ตัวท่านนี้
แม่น สามตัวนี่
แม่นแล้ว
เนี่ยมี3มี7มี8ท่านนี้
มันขึ้นมาจังซั่น
73 83 8
มัน8 2ตัวแล้วเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิซับเอาบ่เฮ็ดน่ะบ่เขียนให้เพิ่นละ ผู้ใดสิซับเอาจังไดก็ให้เพิ่นซับเอานะเลขมันเป็นลักษณะนั้น
คันข่อยก็ฟังงวดนี้ข่อยก็ว่ามีเจ็ดเลยไปเลข
งวดนี้
แม่น เจ็ดมาบนเนี่ย
ท่านสิฟันให้ไปเว้าคืองวดวังหนึ่งคันบ่มี8สิเศร้าบอก งวดนี้สิมีฟันไปปูเอาจ้อมือซะเนาะปูเนาะ
ก็ จ่อมือใส่เจ้าเฝ้านั่นแต่ว่าจะอย่างนี้ก็ฟันให้แน่หรอกว่า ฟันให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
โอ้
ตัดสามตัวไว้
จะบน
บนเลย ห้ามลงล่างเลยนะ วางซั่น
ให้ว่าเลขชุดนี้เลขชุดบนบ่ลงล่างแต่ว่าล่างค่อยมาเบิ่งอีกเนาะปูเนาะ
แม่นล่างค่อยมา ข่อยท่านบอกพันได้เพราะว่าเขาบ่ท่านบอกว่าเป็นล่าง อันนี้คือบนต้องงวดคือบน บนอย่างเดียว
มันเลขนั่งเนี่ยบัดนี้ปู
นะ
เลขนั่งเนี่ยบัด
ก็นี่แหละเรียกนั่ง
โอ้เลขฝันค่อย50เนาะ
แม่น
โอ้ก็จะแม่นเป็นบ้าผู้สัมผัสก็ได้เนาะ
<laughs> เรียกฝันหา
หลงสนเจ้าของเริ่มเข้า เลขนั่งปู่กระเบื้องแตกเด้อพ่อพี่น้องเด้อเพิ่นได้8378ซึ่งเป็นเลข4ตัวพ่อพี่น้องที่ไปตัดเอาจังไดก็ได้ที่จริงคันที่เว้ากันตามหลักแล้วเนี่ย8378เนี่ยมันสิเหลือแต่378เท่านั้นดิเพราะว่าเลข8มันเบิ่นแล้ว2ตัว นะ พ่อพี่น้องก็ไปซับเอาไปสลับซับเปลี่ยนกันเอา ว่าสิเป็นจังไดปู่เพิ่นก็นั่งสมาธิเห็นจังซี่ล่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพิจารณาเอาวิเคราะห์เบิ่งเอา ทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางซื่อๆดอก ให้ใช้ดุลพินิจให้พินิจพิจารณาดีๆ
ใกล้ๆมือก็สิค่อยมาใหม่เพราะว่า
เอาเมื่อใดล่ะปู่ อย่าลืมโทรหาผู้ขายเด้อปู่เด้อ คันได้แล้ว
มื้อ นั้นข่อยโทรว่าสิบอกเจ้า เอา588นำในมื้อโทรเจ้าบ่รับสายเนาะยามมื้อเช้า
บ่ โอ้ยเนาะเสียดายนี่เนาะ โทรไปอยู่แต่ว่าผมบ่รับสาย
บ่ก็เลยเศร้าเลย
เห็นบ่ คันช่วงเช้ามันเป็นซั่นล่ะบ่ใครมี มันคนโทรเข้ามาหลายเพิ่นก็เข้ามาถามเลขถามเบอร์บัดนี้มันสายมันซ้อน เสียดายเด้คันแม่นปู่โทรไปก็สิใครแต่ว่าก็บ่พื้น88น่ะได้แล้วล่ะแต่ว่าตัว588นี่ บ่ได้ยินปู่ว่าจังไดแต่ว่า82ตัวคือ82นั่นล่ะก็คือเว้าซื่อคันเอาเปลี่ยนน่ะมันได้อยู่เดะ
นี่ข่อยเมื่อข่อยตีเขาเจ้าข่อยไปได้เอามือข่อยมาหานิ้วมันบ่
ครับ
ไปได้เอาเลข88ปกติมือข่อยเป็นหามันบ่
อืม ครับครับ
ก็หา88
อืม
นั่นแหละ
อันนกคาบมานี่บ่
ข่อยตี แม่น
อืม
บ่ได้เอา ก็หมายเลขบัญชีข่อยเด้อข่อยก็วางสินะข่อยนี่ไม่เห็นว่ามันสิออกเลขเป็นเลขบัญชี
ครับ เอาเขียนเบอร์โทรปู่ไว้แน่นี่เบอร์โทรปู่ทั้งหลัง เขียนเบอร์โทรปู่ไว้ บัดนี้คือมิดคือมีแถปู่กระเบื้องเฮ็ดจังไดสิไปหน้ามาหลังปู่เอ้ยคันมิดมีปานนี้เนาะ
บ่มีผู้โอนบ่มีผู้โอนมาก็บ่ได้แล้วเนาะ
เฮ็ดไดคือมิดคือมีแท้เฮ็ดจังไดปู่สิไปหน้ามาหลังปู่กระเบื้องก็เหลืออยู่เครื่องเดียวโคโลอยู่จั่งซั้น ปูนก็บ่มีจักสอบ ทรายก็บ่มีจักคุเอารวดหินก็บ่มี เฮ็ดจังไดสิไปหน้ามาหลังเลขก็ คันว่าบ่ถูกก็คือถูกคันว่าถูกก็คือบ่ถูกคือจักจังได เฮ็ดจั่งใดเนาะปู่เนาะ
อืม
เอางวดที่มานี่ก็เทียปู่มีจิตศรัทธาแต่ว่ามีผู้โทรมาอยู่ดอก 2-3 คนอยู่เพิ่นบอกว่าสิโอน ซอยค่าปูนค่าหยังผู้ละ100 200อยู่
เออ
พอได้ปูนจักสอบ2สอบพอได้มาคอยเฮ็ดคอยนั่นกระเบื้องบ่มีจักแผ่นเลยบ่ปู่เบิด
เบิดนี่
เอาครับ
หมู่เจ้าจัด3ตัวนำเด้อเลข378นำเด้อ เลข3ตัวเด้อ
โอ้เลข3ตัวนำ378นำว่าซั่นปู่ว่าเอ้า
378เลข3ตัวนะ
เอาบัดนี้เอามาจึงบัดนี้เอามาจึง ให้เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวสิสรุปมา
เลข3 ตัว มันชอบเป็นเลข3ตัวข้างหลัง
เอา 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 ก็สำหรับเลขนั่งสมาธิปู กับได้มา8378เด้อพ่อพี่น้องเด้อแต่ว่าปูเพิ่นให้มาตัดแบ่งครึ่งก็เป็นที่มาของ83กับ78แต่ว่าคันสิมาผู้มักเรียน3โตปูเพิ่นก็บอกว่า378ส่วนเลขนิมิตว่าได้เงิน500บาทเนี่ย ฝันที่เป็นจริงเนี่ย ปูเพิ่น ก็ตีเป็น50แต่ว่าสำหรับเลขชุดนี้ปูเน้นย้ำว่าน่าจะเป็นบน ซึ่งก็ยังบ่ ฟันขาดปานใดแต่ว่าทั้งบนบนแล้วได้บนได้เลขบนแล้วล่ะแต่ว่า ค่อยถามมาเบิ่งอีก ใน จักมื้อใดดอกปู่ได้เพิ่นสิโทรบอกเดี๋ยวผมก็สิมาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องเบิ่งอยู่ ด้านล่างก็เป็นเบอร์โทรปู่คันผู้ใดที่ อยากซื้อทรายซอยปูอยากซื้อกระเบื้องซอยปูซื้อปูนซอยปูผู้ละเครื่องสอบผู้ละคุผู้ละใดกะ อันนี้ก็นี่เป็นเบอร์โทรคุยกับปู่เลยเด้อ ว่าเพิ่นสิอยากเฮ็ดอยากสร้างส่วนใดปู่มีจิตศรัทธาก็ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันได้ หรือผู้ใดอยากโทรถามเรื่อง หวยเรื่องเบอร์ ก็โทรถามปู่เพิ่นได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเฮามีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างไว้ในพระพุทธศาสนาเฮ็ดซอยกันปู่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้าง แต่ว่าพระเพิ่นก็หาเงินบ่ได้นี่จักสิไปหารายใดก็อาศัยญาติโยมน่ะเนาะปู่เนาะ
อืม
ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างมันก็สิคอยแล้วทั่วดัวดีอยู่ดอกเด้อพ่อพี่น้องเอ้าจังใดก็คันจังใดก็โทรหาปู่โลดเด้อเขียนเบอร์โทรถูกบ่เนาะนี่0864881572มันบ่ปู่
แม่น
เนาะ
อืม
เอา สำหรับมื้อนี้ก็มารบกวนปู่ซ้ำนี่ล่ะมาขอเบอร์โทรนำมาขอตัวเลขใหม่นำ
อืม
งวดนี้ก็ได้คาเทียงวดวันที่16ท่านว่ามานี่คาเทียได้กินปีใหม่นำเขาได้ซื้อกับหมูกระทะจักหม้อ
อืม
สำหรับปู่เนาะ
เออ
เอาครับผมครับ
เอาเจริญพรเจริญพร
ผมไปที่ไปคนก็โทรมาโลดล่ะปู่เขาเจ้าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลหมายเลขบัญชีปู่เอาไว้
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ถมดินนะครับก็คือดังที่เห็นนี่นะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ3ตัวก็คือ378นะครับ หรือว่า387นะครับ ตัดเลนก็คือ83 78แล้วก็37ประมาณนี้นะครับ เอามักชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16ธันวาคม64นี้ไว้นะครับแต่บ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้นะครับเด้อ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ก็ ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะครับในงวดประจำวันที่16ธันวาคม64นี้นะครับ ลำลำรวยๆไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม